การบรรเลงไวโอลินครั้งนี้นะคะเป็นผลสัมฤทธิ์จากกิจกรรมเวิร์กช็อปนะคะที่จัดขึ้นโดยบ้านไทยสิริ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ดนตรีในเชิงสร้างสรรค์นะคะโดยนำไวโอลินมาประยุกต์ใช้กับบทเพลงไทยสำหรับเด็ก กิจกรรมดังกล่าวนะคะได้รับการดูแลและถ่ายทอดความรู้โดยคุณครูนิวนะคะคุณครูปิยวรรณแก้วใจเพชรวิทยากรผู้เชี่ยวชาญนะคะซึ่งได้ดำเนินการอบรมด้วยกันทั้งหมดสองครั้งเองนะคะ
แอบกระซิบนะคะมีคนแอบกระซิบมาว่าเพลงที่เราจะได้ฟังในวันนี้ค่ะเป็นเพลงที่คุ้นหูทุกๆท่านมากเลยนะคะเพลงแรกค่ะพี่นิก
ค่ะ
จากการเวิร์กช็อปในครั้งแรกนะคะคือเพลงสำเนียงพม่าค่ะชื่อเพลงพม่าเขวทราบไหมคะเพลงพม่าเขวคือเพลงอะไร
อ่ามีใครทราบไหมคะพระม่าเขว
มี
ไม่ทราบนะคะท่านอาจารย์บอกว่า
ท่าน ไม่ทราบนะคะเราเฉลยให้ค่ะ
ใช่ค่ะ
เพลงพม่าเขวค่ะก็คือเพลงช้างนั่นเองค่ะเป็นเพลงที่น้องๆจะได้เรียนรู้สำเนียงแล้วก็จังหวะนะคะเพลงถัดไปค่ะเป็นเพลงลอยกระทงเราเพิ่งผ่านเทศกาลลอยกระทงมาไม่นานนี้นะคะบทเพลงนี้นะคะเป็นเพลงของคุณครูเอื้อสุนทรสนานนะคะท่านได้ประพันธ์เอาไว้ค่ะ
ใช่
ถือว่า เป็นความมุ่งมั่นนะคะของบ้านดนตรีไทยบ้านไทยศิรินะคะที่จะสร้างพื้นที่แห่งการเรียนรู้ทางด้านดนตรีอย่างสร้างสรรค์ให้กับเยาวชนค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็การเรียนดนตรีนะคะยังเป็นการพัฒนาทักษะทางด้านการบรรเลงไวโอลินนะคะพร้อมทั้งเรียนรู้ดนตรีไทยในมิติใหม่ด้วยโดยการบรรเลงไวโอลินในครั้งนี้นะคะนอกจากจะสร้างความสนุกสนานยังช่วยปลูกฝังความรักในดนตรีไทยพร้อมกับเชื่อมโยงบทเพลงไทยกับเครื่องดนตรีตะวันตกได้อย่างลงตัวด้วยนะคะตอนนี้เวทีของเราก็พร้อมแล้วเด็กๆตัวเล็กๆของเราก็พร้อมแล้วนะคะแต่แอบเห็นมีปะปนกันในหลายๆรุ่นเลยนะคะเดี๋ยวมีคุณครูเล่นด้วยใช่ไหมคะโอเคงั้นขอเรียนเชิญเลยนะคะขอเสียงปรบมือให้กับการบรรเลงไวโอลินเด็กๆและเยาวชนค่ะ
ซอซอซอ ซอมีเรมีซอนโด ซอซอซอ ซอมีเรมีซอนโด ซอมีเรมีโดเรโดลาโดโดลาโซลาโด โดลาโดโดลาโซลาโด ซอลาซอมีเรโดโดลาโดโดลาโซลาโดโดลาโดโดลาโซลาโด ซอลาซอมีเรโด ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว ก็จบไปแล้วนะคะ เป็นเพลงพม่าเขวนะคะ หรือว่าที่เราจะรู้จักกันในเพลงช้างนะคะ เพลงต่อไปก็จะเป็นเพลงลอยกระทงค่ะ มาแล้วมาแล้วลูก ซอนซอนมีซอนลาโดเลโดลาซอนซอนมีซอนลาโดลาโดซอนลาโดเลโดลาซอนซอน โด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  ซอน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 โดโดโดเรมีมีเรโดลาซอนลาโดเร มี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  โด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 ลาซอนลาโดลาโด ไป วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ